สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ตาดุยพ้อเห็ดเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย มา มา มาเก็บเห็ดนำตาดุยเบิ่ง ป๊าด ตะโถพี่น้อง <laughs> เยอะบานหมดหากะยาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เต็มกะต่าพี่น้อง นี่ๆๆๆ พี่น้องเบิ่งเห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวก <laughs> โอ้โห จิ้มนะฮะ จิ้ม จิ้ม โอ้ย ทั้งจิ้มทั้งหมูบพี่น้องเอ้ย ย้านหมู่มาเห็นนำนะ <laughs> หั้นนะ มันมีคือประเทศฝรั่งได้พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวก <laughs> คันมีคนเห็นนำหลายคนนี่แบ่งพูดเลยได้ เฮ้ย ตาดุยกะหลีแหละเนาะ หลี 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 พี่น้องเอ้ย ทั้งจิ้มทั้งหลี <laughs> อ๋อ แต่โถพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกนี่นะ มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ป๊าด แต่โถ สุดยอดมื้อนี้นะ หมาน หมานพี่น้องเอ้ย จักกะเว้าในเลยเนาะ มันหมานมื้อนี้นะ <laughs> ย่างมาดินแต่ซื้อมาส่องเบิ่งหั้นนะ มีได้ถือฮอดขากล้องพี่น้องเอ้ย ว่าละมาหาอันเก็บเห็ดปวกกำพร้า เฮ็ดคลิปช็อตว่าซั่นเถาะ ย่างมาผัวขาวจึ่งพึ่งอยู่โยก กะหมานแล้ววะเนาะพี่น้อง <laughs> จิ้ม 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 อาจจะดูจิ้ม ไม่ต้องพูดมากว่าซั่นเนาะ นี่ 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 พี่น้อง โอ้ย บงคือก็จอบกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แน่ นี่แน่ว่าซั่น โอ้ย จิ้มแล้วตาดุยเนาะ สุดยอดเลยมื้อนี้นะ หมานคัก หมานคักพี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่แน่ว่าซั่น จิ้ม นี่แน่ นี่แน่ว่าซั่นนะ โอ้ย หะยาวๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดขนาดเลย อื้อหือ นี่ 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 อีกหนึ่งดอก หนึ่งดอก หนึ่งดอกนะฮะพี่น้อง <laughs> โอ้ย มื้อนี้ลาภปากตาดุยแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะ สุดยอดมากเลยพี่น้อง สุดยอดมากเลยนะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห จิ้มพี่น้องเอ้ย จิ้ม นี่แน่ โอ้ย สุดแต่มีดก็จะอ่อน เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรนะพี่น้องเนาะ มันเหิงหลาย ย้านพี่น้องเปิดนะ ย้านพี่น้อง โอ้ เหิงกะด้อว่าซั่นเถาะ <laughs> เอาคลิปละ 2 นาทีปลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พอสมมาพาควรแล้ว ตาดุยขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตาดุยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ